อืม อืม ว้าย เป็นละ โอเคค่ะเพื่อนๆเรามาปรุงเพิ่มกันเลยนะคะ ใส่ข้าวคั่ว หอมแดง ผงชูรสนิดหน่อย
นี่ คนค่ะ
โอ้ยน้ำลายแตก นี่จ้า อืม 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 เปรี้ยว หวาน จิ้ม อร่อยมากจิ้มแจ่ว ลายไหลไหมอืม อืม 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 อืมยั่วมายั่วมา อืม มะม่วงกรอบๆ อืมโดนเนื้อกุ้งกะปิ ข้าวคั่วปลาร้าอืม อืม ครับ อืม สุดยอด อืม ตาสว่าง แห้งๆในสมองพุ่งปรี๊ดตัวนี้ อืม อืม กรอบ อืม งาม อืม อ่ะ อุ้ย ไปจังเพื่อนอืม อืม อืม เปรี้ยวดีค่ะเพื่อนอืม อืม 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 มาค่ะแก้ง่วงอืม อืม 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 สุดสวิง อืม อืม เปรี้ยวจนคันหัว จ้ะ อืม อืม มะม่วง ของบังกลาเทศ รสชาติเหมือนบ้านเราเลยค่ะ อืม อืมอืม อืม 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 อ่า อืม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  อืม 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 ค่ะทานได้แค่นี้ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการกดไลค์ ทุกการคอมเมนต์ ทุกการกดแชร์ ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ